เรา จะต้องใส่หนสองแล้วเราต้องใส่ถึง3
อืม
ครั้งแต่นี่ผมก็ใส่เพียง
ใช่
ครั้งเดียวแล้วก็จะใส่อีกครั้งหนึ่งเป็นระยะรับท้องก็10 วันก็เว้นจากนั้น10 วัน
แล้วพ่อใส่ปุ๋ยผมให้พ่อลดจำนวนปุ๋ยลงพ่อลดลงมั้งไหมตอนนั้นอ่ะ
อ๋อนี่ผมไม่ได้ลดปุ๋ยผม ที่ใส่ปุ๋ยผลแรกเนี่ยนะ
อ่า
ใส่ปุ๋ยผลแรกผมก็เลยฉีดไปเลยแล้วที่ว่าบอกว่าผลสองไปใส่ที่ตามหลักเนี่ย มันใกล้ใส่ผลสองแล้วนะ
อ๋อนี่ยังไม่ใส่ผลสอง
ยังไม่ใส่ผลสอง
อ๋อเขียวจนถึงป่านนี้เลย
ไม่ใส่ผลสองแล้วผมถึงว่าไอ้ใส่ยูเรียเนี่ยมันก็เขียว แต่มันเขียวไม่ทนสู้ไอ้21ไม่ได้ นี่เรา ทดลองให้มันแตกต่างกันนะแล้วไอ้นี่มันไปฉีดไอ้ตัวนี้เข้าไปด้วย
เพราะว่าเสริมตัวนี้เข้าไปด้วย
แล้วรู้สึกว่าเนี่ย มันเขียวทน
อืม
มันเขียวทนผมก็เลยว่าเนี่ยจะใส่2 เที่ยวแต่ในรูปผมก็จะใส่2
ก็คือ
เที่ยว
อันนี้เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าฝั่งนี้ถามจริงพ่อฝั่งนี้อ่ะ
ฝั่งนี้ของเขา
ฝั่งนี้ของเขา
ครับ
ฝั่งคือพูดง่ายๆคือฝั่งที่ไม่ได้ฉีดแต่อายุข้าวไล่เลี่ยกัน
ไม่ได้ฉีด ครับ
ไล่เลี่ยกันก็คือเนี่ย
เขาก้อนเราด้วยเหรอ
ก่อนด้วยซ้ำ ตอนนี้ก็ดูอาการนะพ่อแตกต่างไหม พ่อดูแตกต่างไหม
แตกต่างอะ ความเขียวแตกต่างความโตก็แตกต่างกันล่ะ
ความโตแตกต่างกันเลยดูความอันนี้เหลืองออกเหลือง
เอาเหลือง
อันนี้ออกเหลือง เพราะว่าตอนนี้แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ของพ่อแต่แน่นอนเขาคงไม่ได้ใส่ฮอร์โมนตัวของเข้แดงอยู่แล้วแหละ
เอาเหลือง ครับ ไม่ได้ใส่ ไอ้ตาขูดที่ผมทิ้งอยู่
ครับผม
ตามนั้นแหละ
อ๋ออันนี้คือนี่แตกต่างเลยชัดเจน ชัดเจนเลย อันนี้เขียวเสมอกันเลยนะพ่อเนาะ
ครับครับ
พ่ออธิบายผมหน่อยหลังจากใช้ชุดนี้ไปพ่อดูบอกลักษณะ โดยทั่วไปของข้าวหน่อยว่ามันดียังไงนะบอกผมหน่อย
อ๋อ
ว่ามีอะไรมันยังไงบ้าง
ที่ดีเนี่ยนะ
ยังไงบ้างพ่อ
คือหนึ่ง
เป็นยังไงบ้าง
โตขึ้น แล้วก็เขียว
เร็วไหมโตเร็วไหม
โตเร็ว แล้วก็เขียวดีเขียวทนดี เขียวที่ตอนนี้ที่เราเห็นนะ
อันนี้ยังไม่confirm นิดนึงยังไม่ได้หว่านปุ๋ยรอบสองเลย
ยัง
อ๋อใส่รอบแรกอย่างเดียว
ผมก็จะจากที่บอกอะถ้าบอกว่าถ้าเขียวก็ไม่ต้องใส่รอบ
ใช่ถ้ามันดีอยู่แล้ว
สองอะ เรารอบปุ๋ยอะ
ก็คือพ่อ ที่เรามาบอกว่าถ้าพ่อเขียวอยู่แล้วดูอาการข้าวเอาถ้าเขียวอยู่แล้วก็ไม่ต้องใส่รอบสองอย่างนี้ยังต้องใส่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่ใส่ผมจะไปใส่นู่นเลยจะใส่ช่วง50 วันเลยเนี่ย
50 วันก็คือเริ่มรับท้อง
รับท้องแหละ
ทีเดียวรับท้องต้องใส่อยู่แล้ว แต่ลองดูอาการพ่อว่าจะเขียวไปจนถึงรอบสามแล้วพ่อใส่ปุ๋ยรอบสามถ้าเขียวถึงรอบสามแสดงว่ารอบสองพ่อมั่นใจแล้วว่า จะไม่ต้องใส่
รอบสองไม่ต้องใส่แต่รอบสามเราต้องใส่อยู่แล้วล่ะ
ถูกไหม รอบสามยังไงก็ต้องใส่นะครับอันนี้บอกก่อนนะครับ พ่อเขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยรอบสองนะครับตั้งแต่รอบแรกมา25 วันหว่านปุ๋ยนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เลยเขียวจนถึงวันนี้เลย
ตอนนี้ก็ 40 วันแล้ว
40 กว่าวันแล้วนะครับเขียวจนถึง40 กว่าวันรอบสองพ่อบอกว่าจะยังไงนะพ่อไม่ใส่แล้ว
รอบสองไม่ใส่
ไม่ใส่แล้วเนาะ
จะไปใส่รอบสามค่อมนิดนึง
เพราะว่าอาการข้าวนะครับ เพราะว่าดูจากอาการข้าวแล้วพ่อบอกว่าไม่จำเป็นต้องใส่นะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือเขียวสมบูรณ์สมบูรณ์สมบูรณ์
มันเขียวดีแล้วเราว่า ถ้าให้มันเขียวปีเลยแมลงมันจะมากวนเรามาก
ใช่แล้วการแตกกอแล้วพ่อแตกกอดีไหม
แต่กอดีนะรู้สึกว่ามันแน่นดี
แน่นดีเนาะ
แน่นดี
อ๋อจากปิดหูปิดตาจากเมื่อก่อนไหมปิดหูไหมปิดตาไหม
ผิดครับ
จากที่เคยทำ
ที่นี่เป็นอะไร มันกอเอาหน่อยหน่อย
ถ้าเป็นลักษณะแบบนั้นน่าจะเป็นหนอนครับถ้าใบมันกลมๆเล็กๆน่าจะเป็นหนอนลง นะครับก็นี่ดูจากอาการแล้วก็พ่อพึงพอใจประมาณกี่เปอร์เซ็นต์สมมติว่าถ้าให้พ่อ
ถือ
100% เนี่ยพ่อว่าชุดนี้เนี่ย พ่อให้สักกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
80เลย 80เลย
80% นะครับแล้ว confirm หน่อยพ่อ confirm กับ ท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยว่าตัวนี้เนี่ยลดปุ๋ยได้จริงไหม
ถ้าถามว่าลดได้ไหม
ลดได้จริงไหม
ถ้าดูลักษณะแล้วตอนนี้เราไม่ได้ใส่หนสอง
ไม่ใส่หนสอง
มันก็ยังเขียวอยู่ก็ถือว่าเราลดได้
เยี่ยมเลยครับพ่อนี่คืออันนี้แหละครับก็คือสิ่งที่อยากจะให้เขาเรียกว่าอยากให้เกษตรกรเนี่ย ได้ดูตรงนี้แหละตรงการลดปุ๋ยนี่แหละในเมื่อพ่อเห็นรอบสองเห็นรอบสองว่ามันดีอยู่แล้วลดได้แสดงว่าพ่อมั่นใจได้แล้วว่าพืชได้สมบูรณ์
ครับ
สมบูรณ์นะพ่อเนาะ
แล้วอีกอย่างต้นมันสูง
ต้นมันสูง
ถ้าเกิดว่ามันเขียวแต่ต้นมันเตี้ยบางทีเราก็ต้องหาไม่ฉีดยาตัวอื่นช่วยหรือฮอร์โมนตัวอื่นช่วยเราก็ต้องใส่ปุ๋ย ให้มันสูง
แต่อันนี้บังเอิญว่ามันสูงด้วย
นี่มันสูงมันสมกับ
ได้
ระยะข้าวจะดีกว่า ระยะข้าวที่เรียกว่าอายุประมาณ40กว่าวันนี้มันจะดีกว่า ตามหลัก40กว่าวันมันคือระดับอย่างนี้ ทีนี้ถือว่า มันสูงพุ่งข้าวพุ่ง
โอเคครับอันนี้ก็เดี๋ยวคุยกันมาตั้งนานเลยครับลืมแนะนำตัวพ่อชื่ออะไรครับพ่อ
ชื่อบุญส่งสมคิด
พ่อบุญส่งสมคิดตรงนี้บ้านอะไรพ่อบอกสักนิดนึง
บ้านมดแดง ตำบลมดแดงอำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีพ่อทำนามากี่ปีแล้ว
ทำนามากระตั้งอายุเท่าไหร่25เนี่ย ทำมาตอนนี้71
25 ก็ ประมาณโห ประมาณ45ปีได้40ปีได้แล้ว
ครับ
โดยประมาณ40ปีได้ทำนามานะครับผมก็
ครับ
พ่อก็พึงพอใจในผลิตภัณฑ์นะพ่อเนาะ
ครับครับถือว่า
ถือว่าประสบความสำเร็จ
ใช้ได้ ถือว่าใช้ได้
confirm เลยครับ confirm นิดนึงพ่อว่าใช้แล้ว ลดปุ๋ยยังไงพ่อช่วยบอกกับเกษตรกรทางบ้านหน่อย
ลดปุ๋ยคือว่าถ้าตามปกติเรา
ลดปุ๋ยยังไงพ่อ
จะต้องใส่หนสองแล้วเราต้องใส่ถึง3 ครั้งแต่นี่ผมก็ใส่เพียง
ใช่
ครั้งเดียวแล้วก็จะใส่อีกครั้งหนึ่งเป็นระยะรับท้องก็ นี่เสร็จ
ก็คือเว้นช่วงตรงกลางไปเลย
แล้วช่วงกลางๆไปเลย
เว้นไปเลย ก็คือพาร์ทผ่านไปเลยไม่ต้องใส่รอบสองมาแล้ว
ครับเราเห็นว่ามันสมบูรณ์ดีแล้วเราก็ไม่เลยต้องไม่ต้องใส่รอบสอง
โอเคเยี่ยมมากเลยครับพ่ออันนี้พันธุ์อะไรพ่อผมบอกหน่อยข้าวพันธุ์อะไร
1,041ครับ
กข41
ครับกข41
โอเคครับพ่องั้นก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพ่อมากนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆพ่อผมจะไม่รบกวนพ่อแล้วเนาะ
ครับครับ ครับครับครับ
นะครับผมขอบคุณพ่อมากครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
แต่มันดีจริงพ่อบำรุงหญ้าไปด้วยเลย
<laughs> ไม่หญ้าเนี่ยมัน ตอนที่เราหว่านอะ เราต้องมีการ ตาม